สวัสดีครับพบกับ Son Digital Engineer นะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกนะครับตำแหน่งโฆษณานะครับ ที่ท่านสามารถโพสต์ขายของได้ฟรีๆเลยนะครับ ฝากกด love กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ครับผมสำหรับวิธีการนะครับในการเข้าไปนะครับเพื่อโพสต์ในส่วนของ Marketplace นะครับ ให้ท่านแตะบริเวณที่เป็นรูป รูปบ้านเนี่ยครับเป็นจะเข้าตรงในส่วนของ Marketplace เนาะถ้าท่านหาไม่เจอให้กด สาม ขีดด้านขวาบนนะครับ ถ้าเป็น iPhone จะเป็นด้านล่างนะครับ ให้ท่านมองหานะครับเนี่ยจะมีคำว่า Marketplace แตะคำว่า Marketplace นะครับ ท่านก็จะเจอในส่วนของ Facebook Marketplace นะครับ วิธีการลงโฆษณาในส่วนนี้นะครับ ก็กดคำว่าขายครับ ด้านซ้ายบนจะมีคำว่าสินค้าเกิดขึ้นเนาะ ท่านก็แตะคำว่าสินค้านะครับอ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านใส่รูปภาพ ใส่ชื่อราคานะครับ ใส่หมวดหมู่นะครับ ถ้าลองกดเลือกหมวดหมู่เอานะครับ ว่าหมวดหมู่เนี่ยตรงไหนเนี่ย เป็นหมวดหมู่ที่ตรงกับท่านนะครับ หลังจากนั้นสภาพนะครับ ก็จะมีใหม่มือหนึ่งมือสองสภาพดีพอใช้นะครับ ถ้าท่านขายสินค้าใหม่ก็แตะเป็นสินค้าใหม่นะครับ อ่ะ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับ มีสีตำแหน่งที่ตั้งครับท่านก็สามารถกดตำแหน่งที่ตั้งได้นะครับ สามารถเลื่อนไปซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ ว่าท่านจะขายณจุดไหนนะครับอ่าใส่คำอธิบายนะครับ ข้อมูลให้ครบนะครับ เรื่องของราคา ลักษณะของสินค้านะครับ แท็กครับโอเคครับเปิดท่านใส่ขนุนไว้เนาะวิธีการใส่แท็กก็คือคำที่เกี่ยวข้องครับ หมายความว่าสมมุติเราขายเป็น iPhone เนาะสมมุตินะครับ iPhone สิบสองเงี้ย นะครับ ให้ท่านกด enter เคาะมาหนึ่งทีครับ ก็จะได้แต่สำหรับบางเครื่องนะครับ อาจจะเป็นอย่างเช่นท่านขอเป็น เป็นอ่าเป็นอีกอันนึงนะครับ เป็นข้อมูลสมมุติเรากด enter เนี่ยมันจะเคาะเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นบางคนนะครับ ให้กดลูกน้ำก็ได้ครับ มันก็จะมันก็จะขึ้นให้ครับแต่เป็นเฉพาะบางเครื่องนะครับเนี่ยเพิ่งเครื่องซันเนี่ยเป็นใช้ enter นะครับ จากบนคีย์บอร์ดบนมือถือนะครับ ก็ได้แหละ นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ให้ท่านกดถัดไป ด้านขวาบนตรงนี้ครับ แค่นี้เองครับ ทุกอย่างก็จะถูกโปรโมทผ่าน Facebook Marketplace นะครับ เป็นตำแหน่งที่ท่านสามารถขายของได้ฟรีเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ข้อมูลแต่จุดเด่นสำคัญคือท่านต้องทำรูปให้ตรงใจด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ